กัวซาผิวหน้าอย่างไรให้เห็นผลลัพธ์ได้แบบทันที เราต้องรู้จักแนวลายเส้นของกล้ามเนื้อค่ะ ถ้านวดขวางกล้ามเนื้อจะไม่เห็นผล เวลาที่ทำยก 45 องศาตามแนวแบบนี้เลยนะ และทุกครั้งนะคะทำความสะอาดผิวหน้าเสร็จปุ๊บชโลมผิวทันใช้ตัวน้ำมันมะรุมทองคำของแท้ต้องเป็นหน้าทันแบบนี้นะคะ เริ่มนะคะข้างมาตรงนี้จุดนี้ เส้นนี้เราทำทั้งหมด 6 ครั้งนะเพื่อนๆทุกคน ซึ่งด้านล่างเนี่ยทันจะแบ่งเป็น 3 ส่วน 1 2 3 เห็นไหม1 เส้นนี้ 2 เส้นนี้ 3 เส้นนี้เห็นไหมคะ เส้นนี้ 6 ครั้ง เส้นที่ 2 ไปเส้นนี้ 6 ครั้ง เห็นไหมคะ เส้นที่ 3 เส้นนี้ 6 ครั้ง 6 ครั้งเสร็จปุ๊บรีดค่ะ รีดตามเส้น เส้นละ 6 ใช้สันมือลง ฮะ 6 ครั้ง ถุงใต้ตา อย่างนี้ 6 ครั้งเหมือนกัน แล้วก็หนังตาตก 6 ครั้ง บริเวณหน้าผากแบบนี้ เราสามารถใช้มือของเราเกลี่ยวได้ 6 ครั้ง หนังตาตกให้ยกขึ้นแบบนี้ค่ะ โอ้เพียงแค่นี้หน้าก็ยกกระชับขึ้นได้แล้ว ใครสนใจนะคะน้ำมันมะรุมทองคำกัวซาเรามีโปรโมชั่นพิเศษ เพียงแค่ว่าสนใจนะคะ รับตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศนะคะ